วันนี้เนี่ยเราลองมาดูครับสำหรับเจ้า เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale คันนี้เนี่ย วันนี้ก็มาทำการ เปลี่ยนล้อเสริมหล่อแล้วก็จัดทรงใหม่ นะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรก ผมขอแนะนำตัว ที เค เอฟ Force Wheel สำหรับคันนี้เนี่ยเราใช้สเปคสุดตารางไปเลยก็คือหน้าเป็นขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว หลัง ยี่สิบสอง นิ้ว นะครับ โดยที่ล้อหลังเนี่ยมีความกว้างถึง สิบสอง นิ้วครึ่งนะครับสำหรับล้อเนี่ย ที่เป็นล้อสั่งทำพิเศษ เฉพาะ นะครับ เพื่อให้ได้ fitment ที่มันพอดี มากที่สุด สำหรับรถ แต่ละรุ่นโอเค มาถึงช่วงล้อหลังที่ ล้อจะมีความ curve นะครับมากกว่าล้อหน้าเพื่อให้เห็นสรีระ ทำให้รถมันมี shape ขึ้นมันมีสะโพก นะครับ เป็นการเน้นจัดทรงให้มัน ได้ออกมาสวยที่สุด นะครับ จากนั้นเนี่ย จัดทรงด้วยสปริงโหลดของ Novitec นะครับ ในชุดของสปริง Novitec เนี่ยถ้าสำหรับของ Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale เนี่ยก็จะเป็น ชุดสตัดปรับเกลียว มาใช้ กับของเดิมได้เลยกับโชคอัพเดิมได้เลย โอเคครับ วันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งโมเดล สำหรับรถยนต์ค่าย Ferrari ซึ่งโมเดลนี้ถือว่าอาจจะเป็น top model สำหรับ รถยนต์ค่ายนี้เลยก็คือตัว เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale ผมถือว่าเกือบจะเป็น hypercar แล้ว นะครับ อยู่กึ่งกลางระหว่างซุปเปอร์คาร์กับ hypercar นะครับ เพราะถ้าเป็นตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ ของเขาเนี่ยมันจะถือว่าเป็น hypercar นะครับ วันนี้เราลองมาดูว่า หลังจากการปรับแต่งนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับรถด้วยการเปลี่ยนล้อเป็น ที เค เอฟ Custom Force ขนาดหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้ว และหลัง ยี่สิบสอง นิ้ว พร้อมทำการจัดทรง ด้วยการเปลี่ยนสปริงเป็นของ Novitec นะครับ ดู fitment ของล้อ ช่วง curve ของล้อหลัง ซึ่งจะมีมากกว่าล้อหน้า นะครับ ทำให้รถดูแล้ว มี shape มีสะโพกขึ้นมา สำหรับ ผู้ที่สนใจอยากจะทำรถนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทางของ ที เค เอฟ นะครับ ครับผม